ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและติดตามสถานการณ์ชายแดนของไทยเราประจําวันที่29สิงหาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาครับคำเมน กับบริเวณบุที่ตลอดแนวชายแดนโดยเฉพาะปราสาทตามเมืองทมครับก็กลายเป็นว่าฝากฝั่ง่านขำเรน,นั้นไม่พอใจและก็มีการด่าโทไทยเราต่างๆน,นานามีการออกมาโวยวาย่านไทยเรานะครับกับการที่ล้อมรวดหนามหีเพลงปิดเส้นทางการขึ้นปราสาทตามเมืองทมโดยทันทีแล้ววันนี้ครับฐานคำเรก็มีอาการหงุดหงิดอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้าน,นี้เนี่ยเคยมีการประราคารวมกันแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้คำเรก็มาหงุดหงิดอีกแล้วเข้ามาแสดงความไม่พอใจแต่ก็ทําอะไร่านไทยเราไม่ได้โดยที่ฝั่งไทยเราไม่ได้ส นใจอะไรเลยซึ่งปรษสาทตามนทมตอนนี้เนี่ยในช่วงที่ปะทะก,กันครับกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะรวบรวมกําลังมามากกว่า3,000นายนะที่จะเข้ามายึดครองในระหว่างการสู้รบเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าถูกนานาในเราโต้กลับและก็รักษาพื้นที่ไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จเพราะมันเป็นพื้นที่ดินแดนของไทยเรามานานแล้วกัมพูชาจะโชวโอกาสเอาไปแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีภาพแล้วคลิปออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับกัมพูชาก็จะมีมาโวยวายจะมีมา ยั่วยุไทยเราตลอดเวลาแต่ก็ยังดีหน่อยที่ฝ่ายในเรานั้นอยู่สูงกว่าและก็ได้แต่มองดูนะครับว่าขมรททำอะไรซึ่งบางทีเราก็ฟังไม่ออกด้วยนะแต่บางทีขมรมันก็พูดภาษาไทยชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สุ่มเสี่ยงมากๆกับบริเวณบริเวณปราสาทตาเมินโทมครับแต่ไทยเราก็เตรียมที่จะตอบโต้ทุกสถานการณ์แล้วถ้าเกิดมีการลุกล้ําเข้ามาเนี่ยพร้อมที่จะสอยทันทีสอยแล้วต้องร่วงนะครับถ้าเกิดสอยไม่ร่วงเนี่ยเขมรมันได้ใจกันใหญ่เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับกองทัพบกของเราเช่นเดิมล่าสุดเนี่ยยังคงเน้นการสื่อสารในเรื่องของการใช้ทุระเบิดของเขมนแต่ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงบิดเบือนข้อมูลอยู่ต่อเนื่องนะครับบอกว่าเป็นของเก่าบ้างจากสงครามในอดีต ซึ่งเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการวางใหม่โดยเฉพาะข้อมูลในกองทัพบ,บกเพิ่งเปิดออกมาใหม่เนี่ยแหละครับคือได้หลักฐานจากโทรศัพท์ของฐานคเหม็เนี่ยประมาณ20กว่าเครื่องโอโ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแล้ว20กว่าเครื่องนี้เนี่ยแบ่งได้เป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนที่2ก็คือของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งก็มีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเป็นการสอนใช้ทุนระเบิดแล้ว มันไม่สามารถปลอมแปลงได้อยู่แล้วกับวิดีโอพวกนี้หรือว่าข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมดเนี่ยมันมีเยอะมากจนเราจะมีเวลาไปใส่ข้อมูลได้ยังไงแล้วผู้ที่สืบผลนข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็คือสํานักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมซึ่งเราสามารถนําสิ่งเหล่านี้ ไปยืนยันกับองค์กรต่างประเทศได้อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับที่กองทัพบ,บอกออกมาเปิดเผยว่า20เครื่องนะไม่ใช่เป็นแค่เครื่องเดียวที่เรายึดได้การออกมาเปิดเผยเครื่องเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้อยนิดมากแต่ว่าถ้านับรวม20เครื่องโอ้โหข้อมูลจากขนาดไหนครับเราได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าเมนมีฐาน่มั่นตรงไหนบ้างมีจุดยุทธศาสตร์ตรงไหนบ้างคือเรารู้หมดเลยครับตอนนี้เพราะต้องรีบวิ่งลงเขาต้องรีบกระโดดลงเขาเนื่องจากไทยเรารุกคืบทิ้งโทรศัพท์ทิ้งทุกอย่างที่ขวางหน้า ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากกับบริเวณกองทัพภาคที่2ของไทยเราครับที่ล่าสุดเพจกองทัพบ,บกทันกระแสครับได้มีการออกมาโพสจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ให้ข้อมูลออกมาว่าพลโทสไรดึกซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกและก็คุมพันธุ์ปนักกับภาคที่สองของเราได้เสียชีวิตลงแล้วขณะไปตรวจแนวรบเจอไข่เอสบกงพอดีแล้วเป็นการจัดงาน การเสียชีวิตเนี่ยแบบปกปิดซึ่งทางกบ,บูชาได้ปิดข่าวเอาไว้นะครับเพราะไม่อยากให้ด่านตัวเองเนี่ยเสียขวัญไปโดยฮุนเซนเองก็กลัวเสียหน้าจนไม่ให้เกียรดลูกน้องคนสนิทพลโดสไตรดึกเนี่ยเป็นคนสนิทที่สามารถยกหูโทรกับฮุนเซนได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านตัวกลางใดทั้งสิ้นแล้วเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากฮุนเซนมากในการคุมแนวรบที่เจอกับไทยเราในรอบก่อนหน้านี้ โดยประเด็นการเสรียชีวิตของพอดุสาราดึกเองครับก่อนหน้านี้นเนี่ยมันมีข่าวออกมาแล้วกับสื่อไทยที่ลงข่าวมาปะทะปลายเดือนกันลกระดาคมแต่ว่าถูกสื่อกัมพูชาเนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดพดุสาราดึกเนี่ยยังสบายดียังอยู่ชายแดนพระวิหารทํางานอย่างหนัก แต่ว่าล่าสุดตลอด1-2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโซเชียลกัมบูชาครับกำลังประกาศตามหานะว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาเองอยู่ไหนกันแน่ทำไมไม่ปรากฏต,ตัวต่อที่สาธารณชนเลยซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันเลยครับกับกรณีที่กองทพัพภาคที่หนึ่งของเราเนี่ยประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสาเก้ลแล้วก็กลายเป็นว่าคุณซนครับ ได้ส่งบนเอกฮิงบุญเฮียงซึ่งเป็นผู้ประชาการหน่วยมี q ิคิวเนี่ยปรากฏตัวที่วัดสองแห่งในจังหวัดพระวิหารโดยมีการนําสิ่งของอุปกรณ์และก็ปัจจัยไปถวายแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่หลังจากหายหน้าไปเต็มๆเนี่ยหเดือนซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้ประชาการหน่วยมี q คิวครับมีความเคลื่อนไหวต่อสาธารณชนหลังจากหายตัวไป1เดือนนะแล้วเป็นคนที่ควบคุมหน่วยกองกําลังมี q คิวแล้วก็หน่วยรบพิเศษ911แล้วก็กองพลน้อยที่70ยังประจําการอยู่ในแยแดง จังหวัดพิะวิหลกและจังหวัดอุดรมีชัยและนอกจากมีการเคลื่อนไหวของแม่ทัพใหญ่เมียคิวแล้วเนี่ยยังมีการเคลื่อนกําลังหน่วยรบพิเศษ,ษเข้ามาในแนวหน้าด้วยนะครับเพื่อที่จะผัดเปลี่ยนกองกําลังชุดเดิมที่เหนื่อยล้าแล้วแหล่งข่าวจากความมั่นคงของเนชั่นเนี่ยก็มีการประเมินออกมาว่าสงครามรอบใหม่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกก็เป็นแน่ซึ่งก็ต้องดูบทสรุปจากเวทดีประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปในวันที่8-10กันยายนนี้หากผลการประชุม GBC เนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องกัมูชาก็อาจจะยังเล่นเกมสองหน้าแล้วก็เปิดการสู้รบครั้งใหม่ก็เป็นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้เลยการที่พลโดไซดึกเสียชีวิตไปแล้วพลเอกหินบุญเฮียงเนี่ยเข้ามาประจำการแทนมันก็เป็นสิ่งที่บอกเหตุได้แล้วนะครับว่าตอนนี้ อาจจะยังมีการสอบประหารอบใหม่เกิดขึ้นก็ได้เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเวทีสหประชาชาติเวทีทั่วโลกเวทีทางการทูตของไทยเรากันบ้างที่ล่าสุดนั้นคำเมนครับมาเร็วทันควันอีกแล้วโดยมีรายงานออกมาครับว่ากัมพูชามีการโชว์ภาพพบเลขาธิการสหประชาชาติตั้งแต่27สิงหาคมก่อนที่ไทยเราจะเข้าพบหนึ่งวันแล้วก็มีการฟ้อง ยูเอ็นด้วยนะครับว่าไทยเรามีท่าทียั่วยุติดตั้งรวดวหนามแบ่งหมู่บ้านกัมพูชาและก็มีการโกโหกสามประชาชาติด้วยว่าไม่ได้วางทุนระเบิดใหม่แต่เป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สงครามกลางเมืองโอ้โ oh หงานนี้ ขมีนถือว่าเดินเกมเร็วกว่าเราแต่ว่าเรามีหลักฐานชัดเจนกว่าเขมีนซึ่งรัฐบ,บาลกัมพูชาเนี่ยออกมาเผยแพร่ภาพาพ่ระบุว่าได้เข้าพบกับเลขาธิการสาประชาชาติในวันที่27สิงหาคมที่ผ่านมาครับและก็ชี้แจงข้อกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าไทยเราเนี่ยมีการละเมิดอย่างต่อเนื่องกับการสร้างรั้วรุ่หนากั้นพื้นที่กัมพูชาแต่ว่าพื้นที่นั้นมันเป็นของฝั่งไทยเราและก็ฟ้อง UN ด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีการวางทุระเบิดใหม่ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาของไทยเราเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จริงๆครับไปก่อนเรา1วันแต่ว่าการที่เราไปช้ากว่า1วันเนี่ย ถามว่าเราได้ชี้แจงอะไรไหมเราเอีก็ได้ชี้แจงประเด็นสำคัญมากๆนะครับก็คือเกี่ยวกับการใช้ทุนระเบิดสังหารของกัมพูชาซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยดำเนินการตามข้อปฏิบัติที่8วรวัที่2ของอนุสัญญาอัตาว่าห้ามใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าผิดหลักมนุษยธรรมแล้วในรายงานเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าฝั่งไทยเราได้มอบหลักฐานเชิงประจักษ์และก็เอกสารประกอบนอกเหนือจากเอกสารดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังได้สแสดงให้เห็นถึงหลักฐานภาพเคลื่อนไหวของนานกัมพูชาครับที่สแสดงวิธีการใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลและหลักรอบฝั่ง เบิดสังหารบุคคลในเขตดินแดนของไทยเราอ่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเวทีทางการทูตที่ขมรถึงแม้ว่าจะเร็วกว่าเนี่ยแต่ก็มีบพแค่ปากที่พูดไปแต่ว่าเรามีหลักฐานมีเอกสารแนบทุกอย่างเลยขมรจะมาแก้ต่างแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเวทีสารณาชาติไม่มีทางเชื่อแน่นอนแต่อยู่ที่จะมีบทลงโทษอะไรแค่นั้นครับเราต้องการเนี่ยคือต้องการบทลงโทษจะตัดเงินจะมีการคว่ำบาตรอะไรก็ต้องทําไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่สําหรับประธานอนุสัญ,ญญาออตตาว่าเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับ อัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ตามแนวชายแดนของไทยเรากันบ้างที่รวบอีกแล้วรวบแรงงานขงเขมร8ชีวิตที่หนีตายลักลอบเข้าดินแดนไทยของเราซึ่งยังรว้ไปถึงยึดสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจำนวนมากโดยก็เป็นการชี้ให้เห็นเลยครับว่าความหมดอยากในกัมพูชานั้นกําลังถึงขีดสุดเพราะหลังไหลเข้ามาที่ไทยเนี่ยโอ้โหแทบจะสกัดกันก้นกันไม่ไหวโดยก็ยังเป็นกองกําลังบูรพาเลยครับในบริจังหวัดสาก,ก้วได้เข้าสกัดจับแรงง,งานชาวกัมพูชาเนี่ยแคน ชาย4หญิง4ครับที่ลักลอบข้ามแดนไทยเราโดยผิดกฎหมายและก็มีการสอบถามทั้งหมดแล้วให้การตรงกันว่าเคยทํางานรับจ้างอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนานถึงสองปีแต่ต้องเดินทางกลับกัมพูชาเนี่ยเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาความไม่สงบตามแนวชายแดนครับแต่เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทําเลยเลยก็ขาดรายได้พวกเขาจึงตัดสินใจติดต่อผู้นําพาเพื่อลัก,อกลอบกลับเข้ามาทํางานที่เดิมในจังหวัดระยองโดยดังกลบายอมจ่ายค่านําพาเนี่ยถึงคนละ6000บาทแต่สุดท้ายเนี่ยถูกไทยเราจับกลุ่มไว้ โดนล่อซื้อซสนแล้วครับกว่าจะหามาได้6 0 0ันของเขเมรเนี่ยมันเยอะมากคือมันก็เป็นการชี้ชัดแล้วนะครับว่าการจับกรุงครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เขเมรลักลอบเข้ามาไทยเราแต่ว่าน่าจะประมาณ200คนได้ซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจ ในประเทศของเขมรกําลังมีปัญหาอย่างหนักเลยจนทำให้ประชาชนเนี่ยต้องเสี่ยงเดินทางผิดกฎหมายเพื่อกลับมาทํางานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอดอยากแน่นอนเลยครับพอกลับไปที่บ้านจะไปทําไรทำนามันก็ต้องใช้เงินนะแล้วจะจับจ่ายซื้อของอะไรของกพูชาเนี่ยน่าจะบวกขึ้นมาอีกประมาณ15%เพราะในเรื่องของการขนส่งเพิ่มต้นทุนการเดินทางเข้าไปงานนี้หุนเซนไม่มีทางเลือกนะผมคิดว่าอาจจะมีอยู่2ทางทางแรกเนี่ย ไม่ง้อไทยเราแล้วไปขอกันจีนครับทางที่2กลับมาง้อไทยเราเหมือนเดิมแต่ว่ายังมีอีกทางหนึ่งนะก็คือเปิดศึกกันอีกรอบในภาคสองถ้าเกิดฮุนเซนทําได้ก็จะได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดทําไม่ได้เนี่ยจะเป็นยุคร่วมสลายของตระกูลฮุนได้เลยกับประเทศกัมพูชาก็ต้องรอเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณบริเตาเมลชายแดนตอนนี้รายงานออกมาล่าสุดก็มีการเปลี่ยนนายกร,รัฐมนตรีแล้วอยู่ที่ว่าใครจะเป็นนายกแล้วเหตุการณ์มันจะสงบลงหรือเปล่ากับฝั่งของไทยเราก็รอเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้เลยนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตํางนชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเหนอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย